สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้ก็มาแล้วนะครับ ตามคำเรียกร้อง <laughs> บอนสีชุดเซ็ตนะครับเนาะ สี่ต้น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทรวมส่งนะครับ ทุกต้นเลยนะครับเนาะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาททุกชุด รวมส่งให้นะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ นะครับ ก็ ยอดโอนวันศุกร์เนาะแล้วก็ส่งวันเสาร์พรุ่งนี้นะครับ นี่ครับใครที่ รอชุดเซ็ตนะครับเนาะชุดสุดคุ้มประหยัดนะครับ คืนกำไรสู่ลูกค้าก็ ชุดนี้เลยนะครับ ถูกกว่าเอ่อกระถางละสามสิบอีกนะทุกท่านบางท่านนี่ขอกระถางละสามสิบมานะครับ อันนี้ถูกกว่าเนาะ <laughs> ได้ไปสี่ต้น ก็ถือว่าคุ้มอ่ะ มาครับผมก็แจ้งค่าส่งก่อน ค่าส่งนี่ก็คือ เอ่อหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทรวมส่งให้สำหรับท่านที่โอนนะครับ ส่วนคนที่เก็บเงินปลายทางนะครับ ขอเอ่อเก็บเพิ่ม ยี่สิบ บาทนะครับ เก็บเพิ่ม ยี่สิบ เนาะ สำหรับเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็ ช่วงนี้นะครับ Flash Express คลังแตกนะครับทุกท่าน <laughs> อาจจะถึงช้านะครับ เพราะว่าคลังเขาแตกคลังแตกนี่คือแบบพนักงานส่งของไม่ค่อยมีสำหรับ Flash Express เนาะก็เห็นแฟลชเขาแจ้งขอโทษมาแล้วนะครับแถลงการมาละ ผมส่งปลายทางนี่เป็นของแฟลชนะครับ ทุกท่านอาจจะถึงช้าหน่อยนะครับ ไม่งั้นก็โดนดองเพราะว่าเห็นในกลุ่มนะครับ ท่านที่สั่งซื้อต้นไม้แล้วก็เขาส่ง แฟลชให้นะครับ ก็รู้สึกว่าต้นไม้จะเสียหายไปเยอะนะครับ โดนเคลมกันไปเยอะ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าเป็นไปได้อยากให้ทุกท่านโอนนะครับเนาะเพราะว่าส่งไปรษณีย์ไทย มั่นใจแน่นอน อยู่คู่กับเรามาหนึ่งร้อยสี่สิบปีแล้วแหละนะครับ มั่นใจแน่นอนสำหรับไปรษณีย์ไทย <laughs> อาจจะแพงหน่อยแต่ผมก็ยังไว้ใจไปรษณีย์ไทยอยู่เหมือนเดิมนะครับเนาะ มาครับผมเรามาเริ่มกันเลย ชุดที่หนึ่งนะครับสี่ต้นนี่ สี่ต้นประกอบไปด้วย อ่ากระถางที่หนึ่งครับ ดูชมพูทวีป ชมพูทวีปกระถางนี้ <laughs> นี่ เหงือชมพูทวีปนะครับ ดูใบนี้โอ้โหชมพูมาทั้งใบเลยนะครับ ส่วนใบอื่นคือป้ายนะครับ อันนี้คือต้นเดียวกันนะเนี่ย <laughs> นี่ชมพูทวีป อ่าไฮบริด <laughs> ครึ่งเพลงครึ่งไม่เพลงนะครับนะเอาไปนะครับเนาะ กระถางที่หนึ่งชมพูทวีป กระถางที่สอง เจ้าสาวนี่กัดสีป้ายมาแล้วนะครับ เจ้าสาว นี่ครับกัดสีป้ายมาแล้ว ใครที่กลัวเจ้าสาวไม่ป้าย เอาไปเลี้ยงโตๆนะครับ เขาจะป้ายเองนะครับเนาะ ตอนโตๆเขาจะป้ายนี่เจ้าสาวป้ายมาแล้วนะครับ กระถางที่สอง กระถางที่สามเป็น นางรากสดครับผมป้ายมาแล้วนะนี่ รากสดป้ายนะครับป้ายมาแล้วนี่ไง ใบที่หนึ่งกับใบที่สองก็ป้ายมาแล้วนะครับนี่ จัดชุดให้นะครับสำหรับ นางรากสดนะครับคุ้มหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทรวมส่งอะคุ้ม แล้วก็ต้นสุดท้ายครับกระถางที่ สี่นะครับเป็น มณีมรกต น่าจะแผลงนะกระถางเนี้ย มณีมรกตน่าจะแผลงนะครับเนาะแล้วด่างมาสวยด้วยนะครับ นี่ครับกระถางที่สี่ สำหรับชุดที่หนึ่งนะครับ นี่คุ้มเห็นไหม สี่กระถางหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ารวมส่ง หารแล้วตกกระถางแล้วไม่กี่บาทนะครับเนาะรวมส่งค่าส่งก็แพงนะทุกท่านค่าส่งก็ปาเข้าไปกี่บาทละ ถือว่าคุ้มนะครับสำหรับชุดนี้นะครับก็มีคนเรียกร้อง เอฟ ซี ขอมาเยอะมากนะครับสำหรับชุดสี่กระถางหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยแต่ไม่ได้จัดเยอะนะจัดแค่ห้าชุด เพราะว่าวันนี้มีเล่นดนตรีด้วยกลัวตอบไม่ทันนะครับเนาะ เอาละครับผมชุดที่หนึ่งประกอบไปด้วยมณีมรกต ชมพูทวีป เจ้าสาวแล้วก็นางรากสดนะครับสนใจ ชุดไหนก็ทักมาได้เลยนะครับรับไปหลายๆชุดก็ได้นะครับเนาะ คือ ผมอยากจัดเยอะๆนะครับ อยากอยู่บ้านแพ็คบอลทั้งวันนะครับแต่มันมีภารกิจต้องทำก็เลยจัดทีละน้อยๆนะครับท่านไหนไม่ทันก็ขออภัยด้วยสำรองชุดนะครับเนาะไว้ในใจด้วยนะครับเผื่อชุดที่ท่านอยากได้ มีคนรับไปก่อนแล้วนะครับท่านจะได้บอกชุดสำรองไว้ให้ได้นะครับ อ่าต่อไปชุดที่สองนะครับชุดที่สองชุดที่สองนี่ก็สวยนะ มาครับผม ชุดที่สองอุ้ยฝนตกทุกท่านตอนนี้ ฝนตก <laughs> ชุดที่สองครับผม กระถางที่หนึ่ง เอาไปเลยซับพูนผลด่างนี่ ซับพูนผลด่างผมว่าชุดนี้ออกก่อนแน่ใครเจอชุดนี้รีบรับก่อน <laughs> เพราะมีบอลเทพอยู่นี้หนึ่งต้นนะครับซับพูนผล ด่างนะครับกระถางที่หนึ่งนะครับ กระถางที่สองครับผม ลูกไม้ นี่ลูกไม้แปลกแหวกแนว ลูกไม้ชมพูดูกัดสีเม็ดชมพูมาแล้วนะครับ ลูกไม้แปลกแหวกแนวนะครับกระถางที่สอง อุ้ยฝนตกหนักด้วยทุกท่านเดี๋ยวรีบขายก่อน <laughs> ต่อไปครับผมพรหมพิมานป้ายแล้วนะนี่ พรหมพิมานครับกระถางที่สาม หายหน้าหายตาไปจากวงการสนานเลยสำหรับพรหมพิมานนะครับ ก็ยังมีแบ่งอยู่ยังมีแบ่งอยู่นี่กระถางที่สามพรหมพิมาน กระถางสุดท้ายนะครับต้นโตๆเลยนะครับพระอิศวร นี่ ดูรากทะลุกระถางแล้วนะครับต้นโตๆพระอิศวรนะครับ นี่สี่กระถางร้อยเก้าเก้า ประกอบไปด้วย พระอิศวรลูกไม้ชมพู ทรัพย์พูนผลแล้วก็พรหมพิมานนะครับมีสี่กระถางนะครับสี่กระถาง สำหรับบอลชุดนี้นะครับ อ่ะ คุ้มถือว่าคุ้มเนาะ ต่อไปครับผม ชุดที่สาม ชุดที่สามนี่ ชุดนี้ก็สวยนะประกอบไปด้วยนี่ครับผมต้นแรก เจ้าพญานาหมื่น <laughs> หายหน้าหายตาไปนานเหมือนกันสำหรับเจ้าพญานาหมื่นนะครับ กระถางที่หนึ่งเจ้าพญานาหมื่นนะครับ กระถางที่สองโอ้ตอนนี้ผมรีบอะฝนตกอะ <laughs> กระถางที่สองคือเจ้าสาวนะครับเจ้าสาว นี่คือชุดที่สามนะครับกระถางที่สองเจ้าสาว ต่อไปกระถางที่สาม นี่ เศรษฐีพันล้านนะครับเนาะ เศรษฐีพันล้านนะครับ เศรษฐีพันล้านด่างสวยเลยนะครับ นี่ กระถางที่สาม กระถางที่สี่ครับผม นี่ครับ ลูกไม้ด่างชมพูชมพูมาเลยนะครับนี่ใบใหม่ก็งิขึ้นมาแล้ว สวยๆเลยครับผมนี่ มีสี่กระถางเหมือนเดิมหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ารวมส่ง ถูกนะครับเนาะ ถูกมากนะครับ มีแค่ห้าชุด อ่ะต่อไปชุดที่สี่ มา <laughs> เฮ้ยทำไมคุณเบิร์ดจัดน้อยจังอ่ะป้าไม่ทันอ่ะ ป้าอยากได้นะครับก็ไม่ไม่ได้จัดเพิ่มแล้วนะก็ อ่าทดสอบแฟนพันธุ์แท้ <laughs> แฟนพันธุ์แท้ช่องเบิดชัยบอนสีนะครับเนาะจะได้แบบอ่า เห็นกันไวๆกดกระดิ่งอ่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ อ่าป้าป้าแม่แม่ท่านไหนทำไม่เป็นก็ให้ลูกหลานนะครับทำให้นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับอย่างนี้นะครับเนาะ เอาครับผมชุดที่สี่ครับผม กระถางที่หนึ่ง มณีมรกตอันนี้ไม่แผลงนะนี่ชมพูมาละด่างชมพูมาแล้วนะครับ มณีมรกต กระถางที่หนึ่ง ต่อไปกระถางที่สองครับ ชมพูทวีปแน่ มาแล้วครับชมพูทวีป นี่ สวยๆนะครับป้ายสวยๆเลยชมพูทวีป โอ้โหดูครับชมพูทวีปนี่ไม้ rare item ยุคนั้นเลยผมซื้อมา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ อ่ะ <laughs> ต้นแค่เนี้ยเนาะ <laughs> ตอนนั้นนะตอนเข้าวงการใหม่ๆ กระถางที่สามครับผม มณีล้อมเพชรนี่หน้าทองเข้ามาแล้วนะครับมณีล้อมเพชร โอ้โหเอามาจัดในชุดเซตนี้นะครับมณีล้อมเพชรชุดที่สาม นี่ครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท รวมส่งครับทุกท่านมณีล้อมเพชร ต่อไปครับต้นสุดท้ายครับนี่ครับพระอิศวรนะครับแดงๆมาเลย ใบหอกยาวๆนะครับนี่พระอิศวรต้นโตๆ เอาไปกันได้นะครับ อันนี้เป็นชุดที่สี่นะครับประกอบไปด้วยพระอิศวร มณีล้อมเพชร มณีมรกตแล้วก็ชมพูทวีปนะครับ ต่อไปชุดสุดท้ายของวันนี้ครับผมรีบเลยนะครับเพราะว่าฝนตกหำแล้วนะครับเนาะ <laughs> ชุดนี้ก็สวยอยู่นะครับ อ่ากระถางที่หนึ่งครับเมืองเกาะเกร็ดครับเอาไปเลยครับผม นี่ใบนี้มีตำหนินิดหน่อยมันไม่ใช่ตำหนิหรอก คือมันพิการ <laughs> มันก็เหมือนกันนั่นแหละนะ นี่ครับเมืองเกาะเกร็ดครับด่างสวยกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองมณีล้อมเพชรครับ นี่ มณีล้อมเพชรครับกระถางที่สองเนาะ เอาไปครับผมร้อยเก้าเก้าโคตรคุ้มอ่ะ กระถางที่สามครับซุนกวน นี่ครับซุนกวน นี่อยู่ข้างผมนี่ซุนกวน นี่ดูกัดสีมาเป็นแบบนี้นะ กระถางนี้ก็ปล่อยนะซุนกวนอ่ะ เนี่ยฟอร์มกอนี่ ดูครับมีในนี้เป็นสิบต้นนะซุนกวนกระถางนี้ ต้นใหญ่ๆใครอยากได้ก็ ทักมานะครับสำหรับซุนกวนกระถางใหญ่ไม้มีหัวลูกดกฟอร์มกอเลี้ยงนอกตู้ดู นี่ครับซุนกวนเนาะจะเป็นแบบนี้นะครับ ด่างเขียวขาวนะครับเนาะใครสนใจก็ทักมาได้ลูกเต็มเลย อ่ะซุนกวนนะครับ นี่ครับซุนกวน กระถางที่สาม ต่อไปกระถางที่สี่ครับผม ชายชนนะครับชายชน บอนสีสามัญประจำบ้านนะครับที่ทุกท่านเข้าวงการก็เพราะบอนสีต้นนี้แหละนะครับ <laughs> ที่ชักนำให้เราเข้าสู่วงการบอนสีเนาะผมก็หนึ่งในนั้นแหละนะครับชักนำเข้าสู่วงการบอนสีด้วยชายชนนี่แหละเอาครับผมชุดที่ห้านะครับก็ประกอบไปด้วย เมืองเกาะเกร็ดนะครับมณีล้อมเพชร ซุนกวน ชายชนนะครับผมมีห้าชุดนะครับ สนใจทักเฟซทักไลน์มาได้ตรงนี้นะครับผมสำหรับบอนสีชุดไหนที่ท่านสนใจนะครับถ้าหมดแล้วหมดเลยนะครับไม่มีจัดเพิ่มนะจ๊ะ มีแค่นี้นะครับเนาะก็พยายามหาเอามาให้คืนกำไรให้ลูกค้านะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วก็ อุดหนุนบอนสีเบิดชัยมาเรื่อยๆนะครับเนาะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เบิดชัยด้วยนะครับจะขอบพระคุณมากเลยนะครับถ้ากดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับฝนตกแล้วเบิดชัยรีบไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ